นี่ส้มสดๆนะครับ
送อะไร送อย่างก็นั่น
นี่พันธุ์
เชียงใหม่ใจเนี่ยว่าเอา
ส้มสีทอง
เอาใส่น้ำผึ้งจาสีทอง
ไม่แน่ใจว่าสายน้ำผึ้งหรือว่าสีทอง
สีทอง
โอ้นี่ดกมากครับ ครับ
สีส้ม
สีส้ม
ส้ม
สวยไหม
ไหม
ส้มสวยไหมอร่อยไหมอร่อย อร่อยไหมครับ
ครับ
ครับ โอ้โหหอม หอมสดชื่น โอ้ อร่อยมาก
อ๋ออ๋อ โอ้ orange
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 Orange ส้ม
ส้ม
ครับ เสียวิทย์เสียวิทย์ไปไหนแล้ว
เอาวิทย์来，来มาถ่ายรูปเลย来来来来เอาเอาไปเอา
เสียวิทย์ครับไปไหนครับสุดหล่อ กินส้มไหม ก็สวนส้มนี้ดูแล้วน่าจะปลูกแล้วประมาณสามปีครับ นี่พันธุ์สีทองนะครับย้ำอีกทีหนึ่งพอดีเราเจอคนงานเก็บส้มอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าของหรือว่ายังไง สวัสดีครับเสีย สวัสดีครับ อันนี้ เป็นเป็นเสียสวนส้มเหรือครับ
ใช่ครับผมเสียส้มเสียส้มครับผม
เสียส้ม
ชื่อส้มครับ
อันนี้ปลูกไว้ประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณยี่สิบไร่
ประมาณยี่สิบไร่เออปีหนึ่งต้อง ดูแลอะไรบ้างครับ
เอ่ออันนี้ก็ ไม่ยังไม่รู้เลยครับ
แสดงว่าเป็นเป็นคนงานนะครับคงไม่ใช่เจ้าของ สำหรับใครที่สนใจส้มนะครับสามารถติดต่อเจ้าของสวนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ เพื่อเป็นการอุดหนุนเกษตรกรของประเทศไทยนะครับ